เห็นญาติโยม ได้เข้ามาณสถานที่แห่งนี้ ไม่ใช่ง่ายนะครับโยม ที่โยมจะเข้ามา เยี่ยมญาติแบบใกล้ชิด ญาติที่เข้ามาเยี่ยม พวกเราอย่างใกล้ชิดนั้นหาโอกาสยาก นี่ถือว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งที่เรือนจำ จังหวัดอ่างทองนั้น เห็นความสำคัญแล้วก็โดยเฉพาะการพลัดพราก จากกัน แต่พวกเราได้มาอยู่อย่างนี้ได้มีโอกาสในการทบทวน ในการที่จะกลับไปดำเนินชีวิต ทุกคนต่างมีความดีใจ มีความสุขใจที่ได้มาเจอกัน เห็นหน้าทุกคนนั้นเนี่ย เห็นชัดเจนว่าต่างคนก็ต่างมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ พี่น้อง ได้มาเจอกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีความสุข นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะนั้นพวกเราได้มีโอกาสที่มาเยี่ยม อย่างใกล้ชิดเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่เห็นชัดเจนก็นั่งกินอาหารกัน แล้วก็คุยกันไปนั่นนะครับคือความสุขที่สุดแล้วก็ขอให้พวกเราทั้งหลายทบทวนกับตัวกับใจ ทำดีเข้าไว้